เหมือนไม่ใช่เกม Roblox เลยนะคะเนี่ยโอ้โหภาพสวยจริงสวยเวอร์สวยวังสวยอลังการสวยปังสวยตาแตกนะคะ
So now you have a few days, that shit it needs to be
สวัสดีทุกคนนะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้คือพี่นิวเนี่ยอยู่ใน YouTube ของช่อง Roblox นั่นเองนะคะก็เพราะว่าจะแนะนำให้ทุกคนนะคะที่ชื่นชอบเกม Roblox เนี่ย ดูคลิปนี้นะคะนี่คลิปนี้นะในปี 2023 เนี่ยทางเกม Roblox จะมี map ต่างๆในเกม Roblox ออกมาใหม่อีกเยอะเลยนะคะแต่ว่าเกม Roblox มีการพัฒนาการนะคะทุกคนภาพสวยสมจริงขึ้นกว่าเดิมมากๆก็เลยแนะนำว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูคลิปนี้นะคะถ้าเกิดอยากรู้ว่าในปี 2023 เนี่ย map ต่างๆในเกม Roblox ภาพสวยขึ้นขนาดไหนพี่นิวนะจะพาทุกคนไปดูเดี๋ยวพาไปดู map แรกก่อนนะคะชื่อว่า map ความลึกลับของดูวอลนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น map แนวไหนเข้าไปเล่นกันเลยค่ะคือตอนนี้นะคะพี่นิวเข้ามาใน map แล้วทุกคนลองดูนะบอกเลยนะคะว่าภาพสวยจริงนี่เลยพอเราเข้ามาใน map นี้นะคะสวยตาแตกเลยทุกคนภาพสวยจริงนะคะดูจากบรรยากาศด้านนอกนะคะโอ้โหสวยสมจริงมากก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใน map นี้อ้าวแล้วมันก็พาเราว้าไปไหนอะมาแล้วทุกคนอุ้ยบรรยากาศน่าตื่นเต้นนะกับแบบนี้เข้ามาแล้วนะคะอ้าวทำไมเสื้อคุ้นๆอ้าวนี่มันเสื้อเรานี่นาอ๋อมีน้องแฟนคลับเข้ามาเล่นด้วยนะอะไรอะเหมือนกับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นอย่าบอกนะว่าเราขับรถมาชนขอนไม้นี่ค่ะรถเราเลยพังเลยเหมือนกับว่าเราอะขับรถมาชนต้นไม้นะคะแล้วรถเราก็พังแล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งนี่จะเห็นว่าตัวผู้เล่นเนี่ยดูงานละเอียดขึ้นนะคะแล้วก็สวยมากเลยทุกคนเห็นไหมเพราะว่าภาพมันสวยไงมันเลยทำให้ตัวละครเราสวยแต่อุ้ย ฟ้าผ่าแป๊บๆโอเคดูเหมือนกับว่าเราต้องเข้าไปในบ้านใช่ไหมเนี่ยมันคือบ้านหรือคฤหาสน์เอาดีๆหลังใหญ่มากทุกคนนี่ภาพสวยนะคะและนี่คือตัวอย่างของแมปที่จะมีในปี 2023 มาทุกคนนะแล้วเราก็เข้ามาในคฤหาสน์แล้วนี่ทุกคนจะเห็นว่าด้านบนน่ะมันเหมือนเป็นทอร์นาโดนะแต่มันดูแปลกๆนะนั่นเหมือนกับว่ามีสิ่งชั่วร้ายปกคลุมบ้านหลังนี้อยู่หรอโอเคเข้าไปเลยค่ะ ยังไงคะอ้าวกุญแจประตูล็อกนะทุกคนประตูล็อกประตู กุญแจนี่ไงหยิบมาเลยค่ะแล้วก็ยังไง ไขเข้าไปโอเค อ้าวยังไงล่ะโอ๊ยเขาได้แล้วเขาได้แล้วอุ๊ยพอเข้ามาในบ้านคือบ้านสวยมากแล้วก็มีอะไรอยู่กลางบ้านก็ไม่รู้อะแต่ว่าภาพสวยจริงๆนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชั้นบนกันทุกอย่างในแมปนี่คือดูสมจริงมากเลยนะคะนี่จะเห็นว่าต้นไม้นะต้นไม้ด้านนอกหน้าต่างอะความเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้ดู smooth มากเหมือนไม่ใช่เกม Roblox เลยนะคะเนี่ยแล้วเราเข้ามาในบ้านหลังนี้ทำไมก็ไม่รู้นะทุกคนนะอันนี้อะไรอะ อุ๊ยโอ้เหมือนเป็นแบบว่าห้องนั่งตรงระเบียงนะคะสวยอะภาพสวยจริงเอ๊ะดูเหมือนว่าอะไรอะมีบันไดขึ้นไปด้านบนโอเคฟืบโอ้ พอเราขึ้นมานะคะเราก็มาเจอกับห้องใต้หลังคาแต่พอเราขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศมันก็แอบดูหลอนๆนะทุกคนนะหลอนเลยแหละไม่ได้แอบโอ้โหมีหุ่นน่ากลัวมากนะทุกคนอุ้ยอุ้ยไปแอบอะไรอยู่ตรงซอกตู้แล้วนั่นหุ่นน่ากลัวมากอะนี่มันบ้านผีสิงชัดๆเลยนะนี่บ้านสวยซะเปล่าแต่ทำไมดูน่ากลัวก็ไม่รู้แต่ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็ต้องพิสูจน์สักหน่อยว่ายังไงเนี่ยกับบ้านอุ๊ยอะไรอะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะเอ้าเดี๋ยวทุกคนเอ้าดับไปเลยอ้าวอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจกันเองโอ้สวัสดีจ้าโอ้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะด้านล่างมันบอกว่าให้เราทำการหา item เหรออ๋อหา item ที่จะเอามาใส่ในหุ่นเหรออุ้ยทุกคนดูตรงหุ่นดิทำไมเป็นแบบนั้นน่ะเหมือนกับว่าเราต้องไปหาอะไรสักอย่างนะคะมาใส่ให้หุ่นเหรอบรรยากาศน่ากลัวอุ้ยอะไรอ่ะเอามีมือโผล่มาอุ้ยมือโผล่มาเดี๋ยวนะจะมาดูภาพสวยๆใน map Roblox สักหน่อยทำไมต้องมาเจออะไรน่ากลัวแบบนี้เนี่ยอะอ๋อเอากระโปรงมาใส่เหรอแสดงว่าต้องมีเสื้อผ้าด้วยดิโอเคเดี๋ยวไปหาเสื้อผ้าก่อนนะเสื้อผ้าเฮ้ยหมวกอุ้ยอุ้ยมีอะไรอุ้ยอุ้ยทุกคนเต็มเลยโผล่มาว้าเป็นหน้าอุ้ยเป็นหน้าโผล่มาอุ้ย ภาพมันสวยสมจริงเกินไปจนน่ากลัวเลยโอ้โหภาพมันสวยเกินไปอะจนมันดูน่ากลัวเอาใส่หมวกเข้าไปเหลือเสื้อ เดี๋ยวไปหาเสื้อก่อนนะหาเสื้อแป๊บนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยจะมีอะไรโผล่มาโอ้เดี๋ยวระวังระวังโอ้ยมีมือโผล่มาโอ้โหหลายมือซะด้วยโอเคเอาหยิบเสื้อไปเลยจะเอาเสื้อไปใส่ในหุ่นเอาเสื้อมาใส่ในหุ่นยังไง เรียบร้อย อู้แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเอ้าพื้นสั่นอีกจะตุยไหมเนี่ยโอเค เราทำสำเร็จหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นมันบอกว่าให้เราลงไปเหรอแต่ว่าตรงนี้มันล็อกอะแสดงว่าเราต้องหากุญแจใช่ไหมเนี่ยเพื่อที่จะมาเปิดพื้นตรงนี้ตอนแรกว่าจะเข้ามาดูภาพสวยๆในเกม Roblox สักหน่อยนะคะอย่างที่บอกมาเจออะไรน่ากลัวก็ไม่รู้เนี่ยจะบอกว่าหากุญแจยังไงก็หาไม่เจอนะทุกคนนะจนตอนนี้พี่นิวก็ปีนตู้หาและก็ยังหาไม่เจอเอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคนเพิ่งสังเกตว่าหุ่นมันหายไปอะหุ่นที่เราใส่เสื้อผ้าให้เมื่อกี้นี้อะอะไรอะแล้วมันก็มีเหมือน เอ้า หมวกเหรออย่าบอกนะว่าเอาหมวกไปเปิดอะเอาจริงๆเอาดีๆ เอาจริงๆทุกคนเราต้องหยิบหมวกมานะคะอ๋อสรุปว่ากุญแจคือหมวกนะคะว่าแต่เราต้องถือหมวกนี้ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวคืองงมากเลยทุกคนแล้วมันก็ไม่บอกด้วยนะคะว่าให้เราเนี่ยถือหมวกนี้ไปไหนโอ้ทุกคนดูดิภาพสวยมากอะโอ้โหในปี 2023 นี่คือเกม Roblox เปลี่ยนไปขนาดนี้เหรอเนี่ยนี่บ้านใครก็ไม่รู้ว่ามีรถจอดอยู่หน้าบ้านด้วยอะเอาหมวกมาสตาร์ทรถได้ไหมแล้วก็หนีไปอะ อุ้ยตกใจอุ้ยตกใจจริงนะเนี่ยโอ้น้องแฟนคลับตามมานะคะโอ้โหถึงกับงงทีเดียวงงมากเลยใครรู้ว่าเอาหมวกไปไว้ไหนก็บอกด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู map อื่นกันดีกว่านะคะ map ต่อมาชื่อว่า map นอกเหนือจากความมืดนะคะดูจากภาพปกเกมแล้วเนี่ยภาพใน map ต้องสวยแน่ๆเลยอะ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันว้าวโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยนี่เรามาอยู่บนยานอวกาศใช่ไหมเหมือนกับว่าเราใส่ชุดยานอวกาศอยู่นะคะอยู่นอกโลกใช่ไหมเนี่ยโอ้ยภาพสวยมากทุกคนและนี่คือหน้าตาของเราโหภาพสวยมากคือแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงมันสวยจริงน่ะเฮ้ยอุ้ย หุยทุกคนอะไรอะเฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบจำลองเหมือนอะไรอะโอ้โหสวยมากพอเราเข้ามาในนี้สวยมากเลยอะคือจะบอกว่า อุ้ยเอ้าอะไรอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวทุกอย่างดูมืดไปหมดเลยอะคืออะไรเกิดอะไรขึ้นยานกำลังถล่มกันเหรอเดินผ่านในทุกห้องเลยอุ้ยทุกคนพอเรามาตรงนี้เนี่ยฮะทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะโหเอ้ยสวยมากเลยทุกคนมันคืออะไรอะมันเขียนว่าไซจินัสนะคะเหมือนเป็น black hole หลุมดำอ๋อมันคือหลุมดำถ้าเกิดใครแบบว่าชอบเรื่องอวกาศหรือว่าเรื่องจักรวาลเนี่ยก็จะพอรู้นะว่าหลุมดำคืออะไรเอาสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาสวัสดีจ้าเอา <laughs> น่าจะเป็นน้องแฟนคลับนะเข้ามาเล่นด้วยกันสวัสดีจ้าสรุปว่าใน map นี้นะคะโอ้โหภาพสวยตาแตกนะคะแล้วทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลยเอาเกิดอะไรขึ้นอีกเอายังไงเอาเลยเอาโอ้โหจะโดนหลุมดำดูดไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้ทุกอย่างดูมืดอีกแล้วมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแอบหลอนๆเหมือนกันนะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยมาเต็มเลยอุ้ยเอเลี่ยนเหรออุ้ยมาเต็มเลยทุกคนน่ากลัวมากน่าจะเป็นเอเลี่ยนนอกโลกนะคะสรุปว่าใน map นี้ภาพสวยจริงสวยมากต่อไปไปดู map นี้กันชื่อว่า The Beach Cave นะคะ map นี้เป็นยังไงไปดูกันทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map แล้วนะแต่ว่ามุมมองภาพอ่ะมันเป็นแบบนี้นะคะเราไม่สามารถขยับมุมมองภาพได้นะแต่ภาพสวยจริงนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการทดลองให้เราเนี่ยเข้ามาใน map ที่ภาพสวยๆเหมือนไม่ใช่เกม Roblox เลยนะคะเนี่ยโอ้โหภาพสวยจริงสวยเวอร์สวยวังสวยอลังการสวยปังสวยตาแตกนะคะก็ประมาณนี้นะคะกับ map นี้เพราะว่าเราไม่สามารถแบบ ขยับมุมมองกล้องได้เลยนะคะได้แต่วิ่งวนอยู่แบบนี้แหละค่ะแต่ภาพสวยจริง map ต่อมานะคะชื่อว่า map สาธิตป่าสมจริงแล้วก็เชื่อว่าใน map นี้ภาพต้องสวยแน่ๆไปดูกันเลยสวยจริงนะทุกคนว้าวอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันสวยขนาดนี้แล้วทุกคนดูน้ำนะคะโอ้โหน้ำใสเอ๊ะแต่เมื่อกี้เหมือนเห็นปลาโอ้โหปลากระโดดนี่มีปลาด้วยเห็นไหมทุกคนมีปลากระโดดแบบกระโดดขึ้นมาบนน้ำอ่ะเดี๋ยวขอดำลงไปใต้น้ำดีโอ้โห มันสวยจริงๆปลาเยอะด้วยนะนี่ทุกคนมาดูใกล้ๆนะคะดูความละเอียดของภาพนะคะจะบอกว่าตอนนี้พี่นิวใช้กราฟิกภาพสูงสุดเลยนะคะในเกม Roblox ไม่เชื่อดูได้นี่เห็นปะว่าพี่นิวอ่ะปรับกราฟิกภาพจนเต็มหลอดเลยนะคะนี่ใช้กราฟิกภาพแบบสูงสุดเลยมันก็จะสวยสมจริงแบบนี้นะคะโอ้โหสวยมากแม้กระทั่งขอนไม้ต้นไม้อะไรแบบนี้มันก็ยังดูแบบนะสมจริงนะคะแล้วพี่นิวก็เดินมาบริเวณในป่านะคะโอ้โหดูดอกไม้ดิทุกคนดอกไม้เหมือนจริงปะก้อนหงก้อนหินนี่คือเหมือนจริงมากโอเคทุกคนคลิปนี้นะพี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาดู map ในอนาคตนะคะไม่ใช่ในอนาคตสิในปี 2023 นี่แหละที่มันแบบว่าจะได้มีการอัปเดตให้ map ต่างๆในเกม Roblox มีความภาพสวยสมจริงยิ่งขึ้นนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยพี่นิวคิดว่า map ต่างๆในเกม Roblox เนี่ยมันก็น่าจะทยอยอัปเดตที่ทำให้ map ต่างๆในเกม Roblox ภาพสวยสมจริงยิ่งขึ้นถ้าเกิดใครอยากเล่น map พวกนี้เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะลองเข้ามาทดสอบเล่นได้เพราะว่ามันสวยมากไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่งไม่เจอนกอ่ะเจอแต่ผีเสื้อแต่มันสวยจริงนะโอ้โหเดินลงมาก็เจอแม่น้ำเลยกระโดดลงน้ำไปเลยจ้าวู้ฮู้โอ้ยน้ำตื้นไปหน่อยหัวเกือบโขกหินตาย
No limit, I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be.